ค่ะเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน วันนี้นะคะกลุ่มพวกเรากลุ่มสุดท้ายค่ะ จะมานำเสนอเรื่อง วัฒนธรรมภาคตะวันออกค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนึ่งนางสาวกิติยาพรฝาชัยภูมิค่ะ สองนางสาวดรุณีพงษ์เสนค่ะ และดิฉันนางสาวปิยพรทุ่งมานิชค่ะ โดยในบทที่หนึ่งนะคะ เราจะมีวิถีชีวิตภาคตะวันออกและวัฒนธรรมประเพณีในแต่ละภาคค่ะ
ค่ะในบทที่สองนะคะจะเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของภาคตะวันออกนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นด้านหัตถกรรมด้านอาหารและด้านการเกษตรค่ะ บทที่สามนะคะจะเกี่ยวกับภาษาศิลปะตำนานของภาคตะวันออกค่ะ จะแบ่งออกเป็นภาษาของแต่ละท้องถิ่นนะคะ ศิลปะของภาคตะวันออกค่ะ และก็ความเชื่อและตำนานค่ะ บทที่สี่นะคะ ความเชื่อประเพณีของภาคตะวันออกค่ะ ก็จะแบ่งเป็นงานประเพณีในแต่ละจังหวัดของภาคตะวันออกนะคะ
ค่ะสำหรับเนื้อหาที่นำมาจัดทำรายงานเล่มนี้นะคะ ก็จะจัดทำขึ้นเพื่อศึกษาวิธีการดำเนินชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภาษาศิลปะ ตำนานความเชื่อ และประเพณีของผู้อยู่อาศัยในภาคตะวันออกของประเทศไทยค่ะ สำหรับกลุ่มเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ